ดูข้อสาม ฟอร์มมาตรฐานของเราคือ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ฟอร์มข้อสามนี้เต็มไหมฮะ
ไม่เต็มค่ะ
ฟอร์มไม่เต็มครับ ไม่เหมือนกับสองข้อที่ผ่านมา ทำความเข้าใจไม่ต้องจำ ฟอร์มพวกนี้เต็มครับ เพราะฟอร์มของมาตรฐาน y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ฟอร์มเต็มฮะ ฟอร์มเต็มตอบได้เลย a h k ตอบได้เลย แต่ข้อสามฟอร์มไม่เต็มครับ ฟอร์มไม่เต็ม ลองเปลี่ยนให้มันเต็มสิ ฟอร์มไม่เต็ม แต่หนูลองเปลี่ยนให้มันเต็มสิครับ ครูอยากให้มันเต็มครับ ตำแหน่งต่อตำแหน่ง ลองเปลี่ยนให้มันเต็มที่ y เท่ากับ จินตนาการร่วม จะได้ไม่ต้องจำ เปลี่ยนให้มันเต็มครับ เปลี่ยนฟอร์มนี้ให้มันเต็มแบบนี้ a มีไหม
ห้าหรือเปล่าครับ
อ่าห้าเอาละถ้า a เป็นห้า วงเล็บใส่ ถ้าฟอร์มเต็มมันต้องเป็น x ลบ h ทั้งหมด ไปยกกำลังสอง แล้วค่อยไปบวกลบอะไรก็ตามแต่ที่มันนอกเหนือจากนั้น แต่อันนี้มัน x กำลังสองคนเดียวเลยอ่ะ ครูอยากให้มันมีอะไรกับมันอยู่ข้างในเนี่ย แล้วค่อยไปยกกำลังสอง ถามว่า ใครควรจะอยู่กับ x x ลบอะไร
x ลบศูนย์
ลบศูนย์ x ลบศูนย์ครับ เพราะว่า x ลบศูนย์มันได้ x เข้าใจที่ครูพูดไหม
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเจอฟอร์มที่ไม่เต็มครับ หาวิธีการทำให้มันเต็มซะครับ อันนี้ x กำลังสอง แน่นอนครับ มันต้องเป็น x ลบศูนย์ มันจึงจะเหลือ x ตัวเดียว ส่วนลบหนึ่งมันก็ค่า k อยู่แล้วครับ ไม่ต้องมาเกี่ยวกัน อ่ะ เปลี่ยนสมการข้อสาม เปลี่ยนสมการข้อสามเรียบร้อย บอกที่ว่า เจออะไรบ้าง
เป็นพาราโบลาหงายครับ เพราะว่า a เท่ากับห้า
เป็นพาราโบลาหงาย เพราะว่า a เท่ากับห้า เจออะไรอีกครับ
ถ้าเป็นพาราโบลาหงายเราจะได้ทั้งจุดยอดแล้วก็จุดต่ำสุดครับ ก็จะได้เป็น
จุด
จุดคู่ จุด
จุดยอดคือ
ยอด จุดยอดคือคู่อันดับ ศูนย์ ลบหนึ่งครับ
ศูนย์ลบหนึ่งเห็นไหมครับ ค่า h คือศูนย์ค่า k คือลบหนึ่งจุดยอดคือศูนย์กับลบหนึ่งแล้วจุดยอดนี้กลายเป็นจุดอะไรด้วย
จุดต่ำสุดครับ เพราะว่ามันเป็นพาราโบลาหงายครับ
พาราโบลาหงายจุดยอดก็เลยกลายเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ในขณะที่เป็นจุดยอดเขาก็จะทำหน้าที่เป็นจุดต่ำสุดด้วยทำหน้าที่เป็นจุดต่ำสุดด้วยครับ เจออะไรอีกครับ
ค่าต่ำสุดครับ ก็คือ y เท่ากับ ลบหนึ่งครับ
ค่า ค่าต่ำสุด y เท่ากับลบหนึ่งต้องมีสี่อย่าง มีอะไรอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
สมการแกนสมมาตร
สมการครับ สมการแกนสมมาตร
สมการแกนสมมาตร สมการแกนสมมาตร สมการแกนสมมาตรคืออะไรครับ
x เท่ากับศูนย์ครับ
x เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อได้จุดยอดหนูจะได้สองตัวนี้เป็นผลพลอยได้เสมอจำไว้นะลูก ผ่านไหมข้อสาม
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ข้อสี่ครับ